สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์จ้าสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้าวันจันทร์เนาะจ้า สำหรับผลสรุปหวยฮานอยวันที่สิบจ้าวันที่สิบนอยพิเศษ จอยให้สี่สามรูด ผลจ้าบนสี่หกสาม สี่หกสามนี่เข้าไปเต็มเต็มเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าเด่นสี่รูดสี่ก็มาเด่นสามรูดสามมาจ้าหกสามจับเข่าแบบตัวกลับเนาะจ้าสามหกเน้นๆจ้ามาแบบนี้จับแบบสามตัวได้เลยเนาะจ้าสี่หกสามจ้าบนจ้านอยพิเศษสี่หกสามจ้า สองตัวล่างสามแปด สามแปดกับเข่าไปตรงๆเนาะจ้าสามแปดจ้านอยพิเศษนี่เด้งบนล่างเลยเนาะจ้า เด่นสามรูดสามเด่นสี่รูดสี่มาจ้านอยพิเศษเด้งบนล่างจ้านอยปกติสองหนึ่งรูด ผลจ้าบนเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองเข้าไปที่ตัวกับ สองเจ็ดเนาะจ้า สองเจ็ดเจ็ดสองนอยปกติจ้าบน เด่นสองรูดสองมาจ้า สองตัวล่างหกสี่รูดไปจ้า วี ไอ พี จ้าห้าสี่รูดผลจ้าบน หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์รูดไปเนาะจ้า สองตัวล่าง วี ไอ พี ออกศูนย์ห้าศูนย์ห้าเข่าไปอีกเนาะจ้าเนาะห้าศูนย์จ้าหน่วย วี ไอ พี จ้าเด้งล่างเนาะจ้าศูนย์ห้าห้าศูนย์จ้าเด่นหารูดหามาจ้า เสียดายน้อยเฉพาะกิจน้อยเฉพาะกิจเมื่อวานจอยกับคำนวณได้ สองกับหนึ่ง สูตรตัวจอยจอยมีสองหาผลออกหาสองถ้าเอาลงนี่ถือว่าเข้าไปเต็มเต็ม สี่น้อยเลยเนาะจ้าก็ยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามหวยหาน้อยจ้าเข่าสามน้อยเต็มๆจ้าคลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดหมองได้จอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้ามื้อนี้จอยขอสามน้อยก่อนเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะจ้ามื้ออื่นสัญญาเลยจ้าว่าสิลงให้แบบต่อเนื่องจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจจ้าเพราะ เอฟ ซี ก็ขอเข้ามาหลายเนาะจ้ามี เอฟ ซี ขอกันเข้ามาหลายบอกว่าให้ลงน้อยเฉพาะกิจให้แน่แต่ว่ามื้ออื่นเนาะจ้ามื้อนี้งานจอยอาจสิหลายไปจักหน่อยจ้าแนวทางหวยลาวพัฒนาจอยก็ยังบ่ทันได้คำนวณเลยจ้า มื้ออื่นเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เอาสามน้อยไปก่อนเนาะจ้าวันนี้น้อยพิเศษจ้าเด่น สี่ สามลูดจ้าหน่วยพิเศษสี่สามลูด สี่มีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่สอง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามสองจ้า วันนี้น้อยปกติอยู่ที่เด่นสอง หนึ่งลูดจ้า สองมีสองสาม สองสี่ สองห้า ช่วงนี้แนวทางหวย ฮานอยเนาะจ้าออกแบบติดๆเนาะจ้าค่ะอย่าลืมเนาะจ้าเนาะพี่ๆ เอฟ ซี จ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อๆไปจ้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกจ้า สำหรับหน่วย วี ไอ พี อยู่ที่เด่นห้า สี่ลูดจ้า ห้ามีห้าเจ็ด ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นิดหนึ่งเนาะจ้าบัวสิเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าถ้าเขามารับชมแนวทางเนาะจ้าจอยขอฝากนิดหนึ่งเนาะจ้าถ้าเกิดว่าเห็นโฆษณาเนาะจ้าเห็นโฆษณาเด้งขึ้นอันนี้ซอยเบิ่งโฆษณาให้ จอยเนี่ยเนาะจ้าอันใดที่ว่า ข้ามได้ก็บ่ต้องข้ามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าฝาก เอฟ ซี นิดนึงจ้า ห้าสอง สี่มีสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่สองจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้านอยเฉพาะกิจสี่แปด สี่เก้า สี่สอง สามหก สามห้า สามสอง สองห้า สองหก สองสาม หนึ่งสาม อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าหนึ่งห้าหนึ่งหกจ้า ปากกาก็เริ่มเบิดแล้วเด้อห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่สอง สำหรับแนวทางหวยฮานอยเด้อจ้าอันนี้สูตรของจอยอาจสิบ่คือของคนอื่นเด้อจ้าพี่พี่ เอฟ ซี จ้านี่จอยขออธิบายนิดนึงเวลาเขาหลุดเขาก็อาจสิหลุดได้แบบต่อเนื่องคือกันเด้อจ้าเวลาเขาเข้าเขาก็อาจสิเข้าได้แบบต่อเนื่องคือกันแต่ว่าเวลาหลุดเนาะจ้าก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับจอยด้วยเนาะจ้า หรือว่าถ้าสูตรหลุดบ่อยๆก็อยากให้พี่พี่ เอฟ ซี พักๆไว้ก่อนก็ได้เนาะจ้าก็แล้วแต่แนวทางเนาะจ้าว่าแต่ละมื้อแนวทางสิมาให้หรือบ่เนาะจ้าแต่ว่าจอยก็คำนวณไปตามสูตรจ้าแต่ว่าสูตรของจอยสิเป็นประมาณนี้จ้าเวลาหลุดก็คือหลุดได้แบบต่อเนื่องเวลามาก็คือมาได้แบบต่อเนื่อง สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะจ้าก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเขามีหลุดผิดพลาดหมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาขอให้ปังๆคือเมื่อวานเนาะจ้าจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า